เคยไหมที่คุณรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ รู้สึกว่าอยู่คนเดียว และมันช่างเงียบเหลือเกิน แต่เดี๋ยวนะ ความเงียบนั้น อาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดดูสิ ครั้งสุดท้ายที่คุณได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง คือเมื่อไหร่ อยู่คนเดียวไม่ได้แปลว่าโดดเดี่ยว แต่มันคือช่วงเวลาที่ไม่มีเสียงใครมารบกวนคุณ จะเริ่มได้ยินเสียงความคิดของตัวเอง ความเงียบจะค่อยเปิดเผยว่าลึกแล้ว คุณกำลังต้องการอะไร ในความวุ่นวายของโลก ไม่มีใครได้ยินเสียงของตัวเอง คุณอาจจะเจอเป้าหมายใหม่ที่ไม่เคยคิดถึงมาก่อนเลยก็ได้ หลายคนกลัวความเงียบ กลัวการไม่มีคนคุย แต่จริงๆ แล้วมันคือของขวัญ มันคือเวลาที่คุณได้ฝึกความเข้มแข็ง ภายในได้ฝึกใจให้นิ่ง และได้วางแผนอย่างแท้จริง นั่งจดเป้าหมาย คิดคนเดียว ตอนอยู่กับคนอื่น คุณอาจจะต้องแสดง ต้องฝืน แต่ตอนอยู่คนเดียว คุณไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น คุณได้เป็นตัวเอง จริงๆ เคยสังเกตไหมว่า ความคิดดีๆ มักจะไม่เกิดเวลาคนเยอะ แต่มาตอนที่คุณเงียบที่สุด นั่นแหละ คือพลังของการอยู่คนเดียว ให้แรงขึ้นแต่ยังนิ่ง การอยู่คนเดียวไม่ใช่การปิดโลก แต่มันคือการเปิดใจให้กับตัวเอง ถ้าคุณยังไม่เข้าใจตัวเอง คุณจะเข้าใจคนอื่นได้อย่างไร ถ้าคุณยังรักตัวเองไม่เป็น คุณจะรักใครได้ลึกซึ้งแค่ไหนกัน อยู่คนเดียวให้ได้ก่อน แล้วค่อยเลือกใครเข้ามาในชีวิต ด้วยใจที่เต็ม ไม่ใช่ด้วยความว่างเปล่า ตอนนี้คุณอยู่ในช่วงไหนของชีวิต เป็นช่วงที่คนเยอะมาก หรือช่วงที่ไม่มีใครเลย ถ้าคุณกำลังอยู่คนเดียว อย่าเพิ่งรีบหาทางหนีออกไป ลองอยู่กับมันให้เต็มที่ เพราะนี่อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่คุณจะได้เติบโต ทุกคนอยากประสบความสำเร็จ แต่ความสำเร็จที่แท้จริง มันไม่ใช่เสียงปรบมือจากใคร แต่มันคือการที่คุณกล้าเดินไปข้างหน้า แม้จะไม่มีใครเดินมาด้วยเลยก็ตาม คุณต้องยอมให้โลกเงียบเพื่อให้ได้ยินสิ่งสำคัญ คำถามคือ คุณกล้าเงียบพอไหม ที่จะฟังเสียงข้างในของตัวเอง หลายคนมักคิดว่าอยู่คนเดียวคือความล้มเหลว แต่จริงๆ แล้ว มันคือช่วงเวลาที่คุณกำลังรีเซ็ตชีวิตล้างของเก่า และเตรียมพื้นที่สำหรับบางสิ่งที่ใหญ่กว่าเดิม คุณอาจไม่จำเป็นต้องรีบหาคำตอบ แต่อย่าลืมถามตัวเองบ่อยว่า นี่ใช่ทางที่เราควรเลือก การอยู่คนเดียวที่แท้จริงและการอยู่ไกลตามคนแท้จริงเดียมันเวลาที่คุณอยู่ตัวเองคือเวลาที่คุณได้ฝึกสร้างวินัย ฝึกอดทน ฝึกใจนิ่งฝึกไม่เอาใจออกไป ฝากไว้กับคนอื่น และเมื่อคุณทำตรงนี้ได้ ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่คุณจะทำไม่ได้ อยู่คนเดียวไม่ได้ หมายถึงอ่อนแอ แต่มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังแข็งแรงขึ้นจากภายใน อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ แม้จะเริ่มจากศูนย์ แม้จะไม่มีเสียงเชียร์ ขอแค่คุณเชื่อมั่นในตัวเองและเดินต่อไป นั่นคือความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่ แล้วคุณล่ะ ตอนนี้อยู่คนเดียวหรือเปล่า คุณกลัวมัน หรือคุณเข้าใจมันมากขึ้นแล้ว ถ้าใช่ ลองอยู่กับมันให้เต็มที่ดูสักครั้ง แล้วคุณจะรู้ว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต บางทีมันซ่อนอยู่ในความเงียบที่ไม่มีใครอยู่นี่แหละ หากคุณกำลังอยู่ในช่วงนั้น ขอให้รู้ไว้ว่าคุณไม่ได้ลำพัง คุณแค่กำลังกลับมาเจอคนที่สำคัญที่สุดในชีวิต คือตัวคุณเอง เพื่อย้ำพลังของการอยู่คนเดียว โดยแทรกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจน ว่าทำไมความเงียบถึงทรงพลัง และจะพาสู่ความสำเร็จได้อย่างไร ลองจินตนาการดูว่าคุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง ไม่มีเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ ไม่มีข้อความจากใคร ไม่มีเสียงคุย เสียงหัวเราะ หรือเสียงบ่น มันเงียบ แต่มันไม่ได้ว่างเปล่า มันคือเวลาที่คุณจะได้มองเข้าไปข้างใน ไม่ใช่มองหาอะไรจากข้างนอกอีกต่อไป ตอนที่คุณอยู่กับตัวเอง คุณจะเริ่มเห็นรอยแผลที่คุณเคยมองข้าม คุณจะเริ่มเห็นความกลัวที่ซ่อนอยู่ในเงา คุณจะเริ่มเห็นความฝันที่คุณเคยวางทิ้งไว้กลางทาง เพราะคุณยุ่งเกินกว่าจะกลับมาเก็บมัน การอยู่คนเดียว มันจะไม่พาคุณไปสู่จุดหมายทันที แต่มันคือเส้นทางที่พาคุณกลับบ้าน กลับมารู้ว่าคุณคือใคร คุณต้องการอะไร และคุณพร้อมจะแลกอะไรเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมาคนที่อยู่คนเดียว ได้คือคนที่ไม่ต้องพึ่งพาคำชมเพื่อรู้สึกว่าตัวเองมีค่า ไม่ต้องรอให้ใครยอมรับถึงจะกล้าทำสิ่งที่อยากทำ เพราะเขายอมรับตัวเองตั้งแต่วันที่ไม่มีใครมองเห็นเขาเลยเดยเวยซ้ำความสำเร็จของใครหลายคน ไม่ได้เริ่มจากเสียงเชียร์ แต่มันเริ่มจากโต๊ะเล็กๆในห้องเงียบๆที่ไม่มีใครสนใจ มีแค่สมุดหนึ่งเล่ม ปากกาหนึ่งด้าม และหัวใจที่ยังไม่ยอมแพ้ ศิลปินที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หลายคนไม่ได้ค้นพบตัวเองในเวที แต่ค้นพบตัวเองในห้องเล็กๆที่ไม่มีเสียงปรบมือ มีแค่เสียงหัวใจที่ยังดังอยู่ ว่า อย่ายอมแพ้คนที่ประสบความสำเร็จ มักเคยผ่านคืนที่เงียบที่สุดยาวนานที่สุด และหนักที่สุด แต่เพราะเขาอยู่กับมันได้อยู่กับตัวเองได้ เขาจึงข้ามมันมา ได้บางคนเลือกอยู่คนเดียว ไม่มีใคร เพราะไม่มีใคร เขาไม่ต้องการสิ่งใดที่จะเบี่ยงเบนเขาไปสิ่งที่สำคัญที่สุด การอยู่คนเดียวจึงไม่ใช่การหนีแต่มันคือการเลือก เลือกที่จะหยุดวิ่งตาม แล้วหันมาเดินข้างใน เลือกที่จะหยุดฟังโลกแล้วฟังหัวใจตัวเองให้ชัดก่อนอยู่คนเดียว แล้วจะได้อะไรนะ หรือคุณจะได้ความชัดเจน ได้ความมั่นคงจากภายใน ได้วินัยจากการไม่มีใครเตือน ได้ความกล้าจากการไม่มีใคร support และได้พลังจากการรู้ว่าคุณไม่ต้องการใคร เพื่อจะเป็นในสิ่งที่คุณอยากเป็น ความสัมพันธ์ที่ดีที่สุด คือความสัมพันธ์กับตัวเอง คุณจะไม่มีวันดึงดูดคนที่ดีเข้ามาได้ ถ้าคุณยังไม่ดีกับตัวเองก่อน และคุณจะไม่มีวันก้าวไปถึงที่ไกล ถ้าคุณยังไม่กล้าเดินคนเดียวสักระยะหนึ่ง ความเงียบไม่เคยทำร้ายใคร แต่การไม่กล้าอยู่กับมันต่างหาก ที่ทำให้หลายคนเดินผิดทางทั้งชีวิต คุณจะได้อะไรมากมายจากการอยู่คนเดียว แต่คุณต้องกล้าเผชิญกับมันให้ได้ อยู่คนเดียวมันไม่ใช่ช่องว่าง แต่มันคือโอกาส โอกาสที่จะได้เริ่มใหม่ โอกาสที่จะได้รู้จักตัวเอง โอกาสที่จะได้เติบโตแบบไม่ต้องรอใคร และนั่นคือพลังของความเงียบที่ไม่มีใครให้คุณได้นอกจากตัวคุณเอง เพราะสุดท้ายแล้ว การอยู่คนเดียว ไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัว มันคือช่วงเวลาที่คุณจะได้ทบทวนชีวิต ได้ฟังเสียงหัวใจ และได้พัฒนาทั้งภายในและภายนอก มันอาจจะเงียบ แต่มันเต็มไปด้วยความจริง เต็มไปด้วยพลัง และเต็มไปด้วยตัวคุณเอง อย่ากลัวการอยู่คนเดียว เพราะในความเงียบนั้นอาจมีคำตอบที่คุณตามหามาทั้งชีวิต ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้กับผม ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่องอิสระทางปัญญา แล้วเราจะเดินปัญญาไปด้วยกันอย่างอิสระและลึกซึ้ง สวัสดีครับ